What I eat in a day 1วันของพีทกินอะไรบ้างถึงจะได้รูปร่างแบบนี้ มื้อแรกของพีทก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงเมนูวันนี้กะเพราอกไก่กับไข่ต้ม1ฟอง พีทจะเน้นโปรตีนเป็นหลักเลยนะคะ และตัวช่วยเสริมอาหารของพีทก็คือโปรตีนของเมอรี่รสชาไทย เป็นโปรตีนจากพืชที่พีทกินเป็นประจำเลยนะคะทุกคนมีพืชให้มาถึง 5 ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือถั่วลันเตา ข้าวโอ๊ต ถั่วเหลือง อัลมอนด์ และควินัว หวานน้อย อร่อยมาก ชงง่ายไม่เป็นก้อน
และยังให้โปรตีนสูง 1 สกู๊ปได้โปรตีนถึง 35 กรัม
ส่วนมื้อว่างของพีทก็จะเป็นแอปเปิลและอาหารมื้อเย็นของพีทก็จะเป็นเมี่ยงกุ้งเส้นหมี่นะคะ น้ำจิ้มทำเองคลีนสุดๆ อาหารแต่ละมื้อพีทจะควบคุมปริมาณที่พอดีไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปค่ะ และอาหารแต่ละมื้อพีทก็ยังควบคุมการปรุงอีกด้วยนะคะ ไม่จัดเกินไปหรือไม่จืดเกินไป Enjoy eating ค่ะ ลองกินโปรตีนให้เพียงพอต่อวันดูนะคะ โปรตีนถึงสารอาหารครบ และออกกำลังกายร่วมด้วยก็จะทำให้เรามีรูปร่างที่ดีขึ้นค่ะ โปรตีนเมอรี่เป็นโปรตีนจากพืชเหมือนที่พีทบอกต้นคลิปนะคะ ใครที่แพ้นมวัวก็สามารถทานได้นะคะ และก็ยังมี Bio Energy Body จากอเมริกานะคะ ช่วยให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ